สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเปิดกรุมวยไชยา muaychaiya จะมาจาก พ่อท่านมาที่เป็นนักรบสมัยก่อนจะอยู่ที่กรุงรัตนโกสินทร์อยู่ในวังนี่เองนะครับเป็นทหารเอกในวังหลวง ท่านเบื่อชีวิตฆราวาส ก็ย้ายไปอยู่ทางใต้ ย้ายไปก็ไปสอนประชาชนในที่นั้น หนึ่งในลูกศิษย์ของท่านก็คือท่านพระยาวจีสัตยรักษ์ขำศรียาภัย ซึ่งเป็นเจ้าเมืองไชยานะครับ ท่านพญาวจีสัตยรักษ์ ร่ำเรียนกับพ่อท่านมาแล้ว ทีนี้ลูกคนสุดท้อง ก็คือท่านปรมาจารย์เขตศรียาภัย ก็ถ่ายทอดลงสู่ท่านปรมาจารย์เขตศรียาภัย ท่านปรมาจารย์เขตเรียนคุณพ่อคือเจ้าเมืองไชยาแล้วเนี่ยก็เรียนต่ออีก12ครู เป็น13ครูนะครับโดยเรียนกับท่านปรมาจารย์กิมเสงทวีสิทธิ์เป็นครูคนสุดท้าย แล้วท่านปรมาจารย์เขตท่านก็ย้ายจากไชยาเนี่ยเข้ามากรุงเทพ ก็มาถ่ายทอดให้กับคุณครูทองหล่อยาและ หนึ่งในครูของผม ก็ถ่ายทอดลงมายังผมและก็ถ่ายทอดลงมาอีกหลายๆท่าน ที่ในปัจจุบันนี้ ครับ ก็มาถึงช่วงศิษย์มีครูซึ่งเป็นตอนแรกนะครับรายการเปิดกรุมวยไชยานะครับ และในวันนี้เราจะนำเสนอ3ท่า ก็คือปั้นหมัด พันแขนพันหมัด ท่าแรกนะครับ ปั้นหมัด ยืนย่อลงไปฝ่าเท้า ของเราจะขนานกันนะครับย่อลง มือยกขึ้นมานะครับ มือยกแบให้สุดนะครับแบให้สุด จังหวะที่1ยืดขึ้นกำ จังหวะที่2ย่อลงแบ ยืดขึ้น กำย่อลงแบยืดขึ้น กำ เราจะทำทั้งหมด3นาทีนะ3นาทีใน1ท่านะครับต่อจากนั้นก็จะเป็นท่าที่2นะย่อลง ฝ่าเท้าขนานกันเหมือนเดิมนะฮะท่าที่2นะครับ ยกแขนขึ้นมาขนานกันยกแขนเท่าระดับไหล่นะฮะเกือบโดนแขนแต่ไม่โดนให้หมัดเนี่ยเกือบแตะแขนแต่ไม่แตะนะฮะ จังหวะที่1ยืดขึ้นส่งแขนขวาเหนือคิ้วแขนซ้ายลิ้นปี่นะอ้าวย่อลงจังหวะที่2ย่อลงให้สอดขึ้นในแขนนะฮะ อ้าว ยืดขึ้นปื๊ดเห็นไหมฮะย่อลงปื๊ด ยืดขึ้นปึ๊บ ย่อลง ปึ๊บนะครับ อ้าวทีนี้มาดูท่าที่3พันหมัดนะครับพันหมัด พันหมัดเตรียมย่อลงนะครับย่อลงฝ่าเท้าเหมือนเดิมทุกอย่าง หมัดจะตรงลูกตานะครับหมัดซ้ายนะฮะจะตรงหางคิ้วขวาหมัดขวาตรงหางคิ้วซ้ายแล้ว พาดกันเนี่ย45 องศาเป็นมุม45 องศายืดขึ้น ย่อลง3 นาทีเช่นกันนะครับเป็นการระมัดระวังตำแหน่งไม่ให้ผิดจุด เพราะตำแหน่งที่เขาให้มาเนี่ยเป็นตำแหน่งของการป้องกันนะครับป้องกัน ก็นี่ก็คือการ ฝึกการบริหาร3ท่าสำหรับวันนี้นะครับ ความระมัดระวังเป็นสิ่งสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับเป็นเสน่ห์ของมวย ทั้ง muaythai มวยสากลเนี่ยนะฮะต้องมีความระมัดระวังยิ่ง muaythai ต้องระวังเป็นพิเศษ ทีนี้ในตอนแรกเนี่ยเวลาฝึกเนี่ยก็ระวังไม่ให้ผิด กำหมัดให้ถูกต้องพันแขนให้ถูกต้องพันหมัดให้ถูกต้อง ทำทุกอย่างด้วยความระมัดระวังนะครับแล้วความระมัดระวังอันนั้น ก็จะส่งผลในการระวัง ตัวของท่านอยากจะเรียนก็ ไปได้ครับที่บ้านช่างไทย บ้านเลขที่38เอกมัยซอย10ครับแยก2โทรศัพท์ 02-391-3807 นะครับ หรือ 081-812-8087 หรืออีกเบอร์หนึ่ง 089-204-0843 นะครับขอบคุณทางโรงพยาบาลพญาไทศรีราชาที่ได้ให้การสนับสนุน มรดกของชาติในครั้งนี้นะครับแล้วก็ใคร สนใจอย่าลืมนะครับคราวหน้าติดตามอีกสวัสดีครับ